ช่างไก่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับช่างไก่วังดินนะครับตอนนี้โด่งดังมากในโซเชียลนะครับที่ผ่านมานี้โทรศัพท์ช่างไก่รับโทรศัพท์วันหนึ่งกี่สาย ลองบอกท่านผู้ชมสิ
วันหนึ่งก็ประมาณสักสองร้อยกว่าสายแล้ว
สองร้อยกว่าสายห้าบาทมีที่ไหน
เออนี่ถังถังดับเพลิง
อ่านี่ถังระเบิดนี่
เออนี่ถังดับเพลิง
อ่า
นี่ถังดับเพลิงก็ไปซื้อมาสิบบาท
ครับ ไม่ได้รักนะวันนี้งูสีเข้าบ้านไปตัวนึงโชคดีเมื่อวานนี้ช่างไก่ไป
ไม่ได้รับ
ฉีดยามาแล้วหนึ่งเข็มนี้ช่างไก่บอกว่า ขายนะ ขายไม่ใช่ไม่ขาย <laughs> เท่าไหร่นะช่างไก่ สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าไม่ได้เครื่องนะ
ไม่เกี่ยวเครื่องนะ
ไม่ได้เครื่องนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาแก้ต่างนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านหลายๆคนเหลือเกินนะครับโทรมาในรถคันนี้ครับนี่ที่กำลังจะถอยออกมานะครับ เนี่ยครับ หมื่นกว่าบาทเนี่ยครับว่าหมื่นกว่าบาทนะมีอะไรบ้างหรือว่าหมื่นกว่าบาทจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างไก่อธิบายนะครับผมจะให้ช่างไก่อธิบายให้ทราบกันเลยนะครับเกี่ยวกับรถคันนี้ว่าหมื่นกว่าบาทจริงหรือไม่ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับไปกันเลยไปนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกรถคันนี้นะครับว่า หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับที่ลงคลิปไปก่อนๆหน้านี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ช่างไก่อธิบายแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยนะครับว่าหมื่นกว่าบาทจริงหรือเปล่าหรืออาจจะกว่านั้นเอาเราไปทักทายช่างไก่พร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับช่างไก่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับช่างไก่วังดินนะครับตอนนี้โด่งดังมากในโซเชียลนะครับในเรื่องของรถไถนั่งขับดัดแปลงนะครับเป็นรถการเกษตรเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรซึ่งเป็นชาวนานะครับที่มีงบน้อยนะครับถ้าจะไปซื้อรถไถใหม่ๆใหญ่ๆราคา สามสี่ แสนก็ไม่มีทุนนะครับจะมาไขปริศนากันว่าหมื่นกว่าบาทเนี่ยจะจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ช่างไก่ก็ทักทายไปแล้วนะครับ เอาช่างไก่อธิบายเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้โทรศัพท์ช่างไก่รับโทรศัพท์วันหนึ่งกี่สาย ลองบอกท่านผู้ชมสิ
วันหนึ่งก็ประมาณสักสองร้อยกว่าสายแล้ว
สองร้อยกว่าสายนะครับท่านผู้ชม
รถคันนี้
<laughs> รถคันนี้ครับคันนี้คันเดียวครับสองร้อยกว่าสายโอ้โหให้รถคันนั้น
อ้าว
ช้านะอ่ะ
วันนี้ช่างไก่จะมาบอกนะว่าช่างไก่ซื้ออะไรมามั่ง
อ่ามาบอกแล้ว อ่าเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเครื่องก่อน
เครื่องเครื่องนี้ไม่ไม่คิด
เครื่องซื้อ ไม่คิดไม่เกี่ยวเครื่องนี้ซื้อมาหมื่นห้า
ไม่รวม ไม่เกี่ยว อ่าไม่เกี่ยว
เรามาซ่อมอีกห้าพันเป็นสองหมื่น
อ่า อ่า
อ่านะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็โค้งนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวนะครับยังไม่เข้าเรื่อง
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็โครง
เออ โค้ง
โครงเดิมที
เดิมทีนี่เป็น
โครงตาอะไร
ตา
กระทิงแดง
ไม่ใช่
อยุธยา
ยุทธยา
อ่าอยุธยาครับอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนี่แหละ
กับของเหล็กเนี่ยเออ
เนี่ยคือเดิมทีเนี่ยก็คือ
เออเดิมทีมันมีอยู่แล้ว
มีโครงกับเครื่อง
เออ
เนาะ
ครับ
อ่าเนี่ยนอกจากโครงกับเครื่องแล้วเนี่ย
อืม เออ
มีอะไรบ้างทีเนี้ย
อ่าตอนนี้เหล็ก
อ่าเหล็ก
อ่าเหล็กนี่ก็ จากการที่ทำรถอย่างนั้นน่ะ
อ่าเศษเหล็กที่เหลือใช้
เออเหล็กที่เหลือจากรถอีกคันที่ทำทำนั่นแหละ
อ่า อ่า
ไอ้สองสามคันก็ได้คันได้อันหนึ่ง
อ่า
รวมเป็นอันหนึ่ง
รวมเป็นหนึ่งคัน
หนึ่งอัน เออ
<laughs>
หนึ่งคัน ก็เออ แล้วก็ นี่ก็เก้าอี้เก่าๆ
เออเก้าอี้เก่า
เก้าอี้ที่นั่งนี่แหละ
เก้าอี้โรงเรียนหรือเปล่านะ
ไม่ได้ไปรักเขาเขามาแล้ว
นึกว่าให้ลูกเป็นรักมาจากโรงเรียน
เออเออ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
เออเก้าอี้เก้าอี้เก่าอะไรเก้าอี้ร้านเศษเหล็ก
เออเก้าอี้ อ่าร้านเศษเหล็ก
ก็ ห้าบาท
ห้าบาท
อืม
ห้าบาทนะเก้าอี้ห้าบาทมีที่ไหน
เออนี่ถังถังดับเพลิง
อ่านี่ถังระเบิดนี่
เออนี่ถังดับเพลิง
เออ
นี่ถังดับเพลิงก็ไปซื้อมาสิบบาท
ครับ ไม่ได้รักนะ
ไม่ได้ลัก
เออเมื่อก่อนนี่เป็นถังอะไรนะทุกทีมาถ่ายคลิปแรก
ถังเอ้ยหม้อน้ำ
หม้อน้ำโซนิก
โซนิก
ผมลงคลิปไปปรากฏว่าคนดูคลิปแล้วมาขอซื้อ
อืม อืม อืมอืม
<laughs>
เออดูไปเด้อ
อ่า
พอแต่โครงเนี่ย รวมรวมค่าเหล็กมันเป็นเหล็กใหม่นะหมื่นกว่าบาท
อ่า อืม
เนี่ยเหล็กเหล็กใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่ผมเก็บเก็บมาใส่
อ่ามันเป็นเหล็กใหม่แต่ว่ามันเป็นเศษเหล็ก
เหล็กดีๆทั้งนั้น เออเหล็ก
ที่ที่เราไปทำคันอื่นแล้วมันเหลือ
เออ มันเหลือ
เอามาทำรถของตัวเอง
เออ ดุมล้อนี่ก็เป็นดุมรถสาลี่ของตัวเองนี่แหละรถ
อ่า
รถรถติดกับรถเนี่ย
เขาเรียกว่ารถอ่ารถ
รถอีหอบ
รถอีหอบใช่
รถอีหอบแล้วคือสาลี่นั่นแหละ
อ่าสาลี่เนาะ
อ่าเนี่ย
แถวแถวสุพรรณบุรีเขาเรียกสาลี่
สาลี่
แต่อุตรดิตถ์เขาเรียกรถอีหอบ
อ่าก็เก็บมามาเปลี่ยนลูกปืนเอา
อ่า อ่าเปลี่ยนลูกปืน
มันก็ไม่กี่บาท
ไม่กี่บาท
อ่าเนี่ยของช่างเองมันมีอยู่ที่ร้าน
ประมาณถ้าว่าถ้าคิดเป็นตัวเงินแล้วถึงร้อยไหมเนี่ยคู่หนึ่งอ่ะ
คู่หนึ่งเนี่ย
อ่า
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเพราะเป็นของตัวเอง
ของตัวเอง
อ่าก็คือเอาคิดเฉลี่ยประมาณ
ปั๊มตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ย
อ่าไอ้ตัวนี้ไม่คิดนะน่ะ
เออไม่คิดเพราะเพราะเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ได้คิดไม่ได้คิด เออมีอยู่แล้วไม่คิด
เออเนี่ย แล้วก็สายพานเนี่ยคู่หนึ่งพันหนึ่ง
อ่า แต่พันนี้ต้องซื้อเพิ่มแน่นอน
อ่าพันหนึ่งแล้วนี่เส้นอีกต่างหากนะเส้นเล็กเนี่ย
อ่า เส้นหนึ่ง
ไม่เกี่ยว
อ่า
อืม ปั๊มนี่สามร้อยที่ลงคลิปไปเนี่ยซื้อมาสามร้อยตัวนี้นะอ่าสามร้อยเฉพาะแต่ปั๊ม
อ่า สามตัวนี้สามร้อย นี่เป็นของรถ เป็นของรถอะไรนะรถรถเก๋ง
รถรถปิกอัพ
รถปิกอัพ
อืม
ปั๊มมันเป็นปั๊มน้ำมันเบรกเนาะ
ปั๊มไม่
หรือ
power พวงมาลัย power เนี่ย
ผมปั๊มพวงมาลัย power อ๋อปั๊มพวงมาลัย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
power
ไปซื้อมาต่อเขามาเขาขายให้
อ่าอันนี้คือของเก่า
ของเก่า
อ่า
อืม
แต่มีของใหม่นี่คืออะไร
ของใหม่นี่แฮนด์วาล
แฮนด์วาล์วเออชุดชุดชุดไฮดรอลิก
แฮนด์วาล ครับแล้วก็กระบอกไฮดรอลิกใหม่
แฮนด์วาล์ว กระบอกไฮดรอลิกใหม่
อัดสายนี่ใหม่
อัดสายใหม่
เออ
ชุดนี่เท่าไหร่นะชุดไฮดรอลิกนะ
ฮะ
ชุดไฮดรอลิก
เก้าเก้าพันห้า
ชุดไฮดรอลิก
ไม่เกี่ยวกับสายนะ
อ่าไม่เกี่ยวกับสายเก้าพันห้าอ่า
เก้าพันห้าไม่เกี่ยวกับสายสายที่อัดเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยสามสี่เส้นเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลย
อ่า แล้ว สายเท่าไหร่สาย
นะ
สามเส้น
สายนี่สี่พัน
สี่พันโอ้
เออไปอัดมาสี่พัน
สี่พันกับบวกอีกเก้าพันสี่เป็นหมื่นสาม
เออ เออ
หมื่นกว่าละนี่หมื่นกว่าละ
อ้าว แล้วก็ผานนี่อีก
ผาน
ผานนี้ ของตัวเองนี่สองใบ
ผาน อ่าสองใบ
นี่ไม่ได้ซื้อสายนี่อีกอันหนึ่ง
ยี่ยี่สิบบาท
ของตัวเองมันมีแล้ว
<laughs> นู้นน่ะผัน
เฮ้ยที่ผานผานอันนี้ซื้อมาเพลง
ผันหลังนะ นะ
ทีหลังนี่ซื้อมาเพลงสามร้อยนั่น
อ๋ออันเดียวนะสามร้อย
สามร้อยมันมีโค้งมามันมีโค้งมา
อ๋อสามร้อยสามร้อยมันได้มันได้สอง
มันไล่โค้งมาแบบนี้มันนี่นี่
ชุด อ๋อนี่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 แต่เราเอามาอันเดียว
เออแต่มาเอาเยอะนี่
เอออันเนี้ยสามร้อยนี่นี่
เนี่ยสามร้อยเนี่ยเนี่ยได้มาแบบเนี้ย
อ่าสามร้อยแต่เราเอามาอันเดียวเอามาใส่คันนี้อ่า
เนี่ย เออเดี๋ยวเออ แล้วก็สายคาดนี่
อ่า
เส้นละร้อย เนี่ยสองเส้น
อ่า
อ่า อ่าเอา
ที่ซื้อเนาะแต่อย่างไอ้พวกนี้มันอยู่ในร้านเราเนาะไอ้พวกสปริง
เออไปซื้อ เอออันนี้อันนี้นี่นี่ก็ไปซื้อร้านของเก่ามันนะเนี่ย
อ๋อซื้อของเก่า
คู่หนึ่งมันเป็นสปริงรถไอ้มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ที่สปริงโชคหลังรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ยี่สิบบาท
ฮะร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ๋อ
คู่หนึ่งเขาขายให้มาร้อยหนึ่งเนี่ยแพง
เออผมผมก็ซื้อมาร้อยหนึ่งเหมือนกันละ
เออ
<laughs>
เออ
เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออเท่าไรแล้วคิดไปรวมไป
ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นกว่าแล้ว
ค่าไฟยังไม่คิดนะ
ยังไม่คิดนี่ไม่ได้คิดค่าไฟ
เออคิดไม่คิดค่าไฟค่าไฟเบอร์
ไม่ได้คิดค่าช่าง
เออยังไม่คิดเลย
อืม
เนี่ย
เนี่ยถึงบอกว่าคันนี้มันเป็นคัน
เออ
คัน แรกของรถตัวเองเนาะ
เออ เออแล้วลูกกิ้งนี่อีกลูกกิ้งลูกกิ้ง
ทำ ลูกกิ้ง
เออลูกกิ้งลูกกิ้ง
อ๋อลูกกิ้งตัวไหน
อ่าลูกกิ้งนี่นี่นี่สองนี่นี่นะดูอ่าสองตัวนี้
อ๋อตัวสองตัว อยู่ข้างในนู่นนะ
ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
ตัวสองร้อยห้าสิบ
อ่า ซื้อใหม่นะเนี่ยไม่ใช่เก่า
อ๋อ
แล้วก็พวกกระปุกอะไรนี่
อ่าชุดนี้ในชุดเนี่ย
อ่าชุดนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สามสามพันกว่าป่ะ
นะ
สามพันห้า
อันนี้พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
เออนี่ไปซื้อต่อร้านเพื่อนกันมา
อ๋อ
เพื่อนมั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 นไม่ค่อยดีเรามาซ่อมเอาเนี่ยมันมีรอยออกรอยอะไรเนี่ยเราก็มาซ่อมเอา
อ๋อ อันแรกก็คือเราแบบเราเราทำเองเนาะเพราะว่าเราทำเองเราทำไว้ใช้เอง
อืม เออ ยังไงก็ได้รถช่าง
ไม่คิดว่าจะได้ขาย
เออ
ไม่คิดว่าจะทำขาย
อืม แล้วกระทะคู่เนี้ยกระทะคู่เนี้ย
อ่า ขอบสิบสี่
มันเป็นมันมันเป็นขอบสิบสามนะ
ฮะ
ขอบสิบสาม
กระทะขอบสิบสาม
เออเพราะเป็นของรถเก๋ง
อ๋อเอายางก็ต้องขอบสิบสามไหมนะ
ตบจริงก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวนี่นี่ขอบสิบสามเท่านั้นนะ
อืม
เจ็ดสิบ อาร์ สิบสามเออใช่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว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 เอาเปรียบเทียบให้ดู
นี่หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบสาม
เปรียบเทียบ
เออ ผมนึกว่าขอบสิบสี่นะตอนแรกขอบสิบสาม
สาม
นะเดี๋ยวตามไปดูกระทะเก่า กระทะเก่า
นั่น เดี๋ยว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 เพียงเพียง
ฮะ
หากระทะนี่ที่เหลือวะเก็บไว้
ไม่ดูช่างไก่เลย เดี๋ยวเจองูเดี๋ยวเจองูสิงนี่นะ <laughs> วันนี้งูสิงเข้าบ้านไปตัวนึงงั้นโชคดีเมื่อวานนี้ช่างไก่ไป
กระทะนี่เป็นอยู่ไหนวะ
ฉีดยามาแล้วหนึ่งเข็มครับ เล่นซีโนแวคมาแล้วหนึ่งเข็ม นี่คันนี้นี่ นี่คันใหม่ครับคันใหม่ยังไม่เสร็จ
อ้าวหากระทะหนีบไม่เจอกระทะหนีบขอบสิบสี่อ่ะมันหาไม่เจอเดี๋ยวอยู่ไหนไม่รู้ลูกเก็บเก็บไปไหนไม่รู้เนี่ย
อ่า มีเอาไปทอดปลาหรือเปล่า
อืม
<laughs> เมียไปทอดปลาไหมเออ
ที่หอบมากระทะหนีบนั่นนี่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 ซื้อใหม่
อ๋อ ซื้อใหม่
เออ สองสองสองล้อนี่หกร้อยบาท
ข้างละสามร้อย
เออข้างละสามร้อย
ยางนี่เขาแถมฟรี
เดี๋ยวมันติดมาเลย
อ๋อ
ติดมา
ทั้งชุดของมัน
เขาตัดรถแล้วติดมาเขาเอาเอาแต่กระทะนี่มา
อ๋อ
แต่ดูแต่ดุมนี่เป็นของรถเอเทเลอร์
อ๋อใช่ใช่
เพราะมันสี่รูเท่ากันเนี่ย
อ่า
ทำได้ใช้ได้
แหมมันเข้าได้กันเหมาะเจาะเหลือเกิน
เออ
มีอะไรอีก ที่ที่ซื้อที่มีอะไรที่ที่ซื้อเนี่ย
กระทะล้อหลังเนี่ย มันมีของเก่ามันเป็นล้อเหล็กอะ
อ๋อ นี่นี่นี่ก็ซื้อมา
ซื้อมาเนี่ย
ทั้งยางหรือเปล่า
ทั้งยางหมดเลยทั้งสองข้างมันขอเอาเอาสองพัน
เท่าไหร่ อ๋อ
เนี่ย
สองพัน
ชุดเนี้ยทั้งสองข้างอ่ะสองพัน ยางดีเลย
โอ้นี่ถ้าบวกไปบวกมานี่สองหมื่นแล้วเนี่ย
เออ
สองหมื่นแล้วเนี่ย หมื่นกว่าบาทไม่ได้แล้ว
<laughs>
สองหมื่นกว่าแล้วครับท่านผู้ชม
เออสองหมื่นกว่าแล้ว
เนี่ย
นี่ขนาดนี่ขนาดซื้อของนั่นมานั่นเนี่ย
เอาเนี่ยเอา
ของใหม่นะ
ช่างไก่จำได้ไหมเอาแบบคร่าวๆเลย หมดไปประมาณเท่าไหร่ไม่คิดค่าช่าง
สองหมื่นเก็บสามหมื่นนู่นแหละ
เกือบสามหมื่นเนาะเนี่ยครับ
เออสามหมื่นนะไปแล้วสามหมื่นเต็มเลยล่ะ
สามหมื่นนะครับแบบเล็กๆน้อยๆจิ๊กๆน้อยๆเนาะ
เออ เออ มันไม่ใช่หมื่นกว่าบาท
สามหมื่นนี่ไม่รวม ไม่รวมเครื่องกับโครงนะครับ
เออเครื่องไม่เกี่ยว
ที่ผมบอกว่าเครื่องไม่เกี่ยว
เออถ้ารวมเครื่องด้วยโอ้โห
เนี่ยฮะ บางคนก็โทรมาถามว่า ลงหน้าปกว่าหมื่นกว่าบาท
อืม
แต่โทรมาถามทั้งไก่ทั้งไก่อธิบายโอ้โหมันตกว่าห้าหมื่น
อืม
<laughs> แต่มันไม่ใช่คันนี้ครับห้าหมื่นห้าหมื่นมันคันโน้นครับโน่นห้าไอ้โน่นห้าหมื่นกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จครับ ไอ้ไอ้คันที่ห้าหมื่นกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับไอ้คันสี
อืม
คันสีสีแดงนะครับไอ้คันนั้นของลุงดวนนะครับห้าไอ้คันนั้นห้าหมื่นแต่หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะราคาเหล็กมันขึ้น
อืม
นะครับทั้งไก่ก็เลยต้องขึ้นราคาเหล็กพร้อมกับอุปกรณ์พวกนี้ครับ
อืม
ร้านของเก่าเริ่มเริ่มที่จะรู้ละ ว่ามันใช้ประโยชน์ได้
อืม
ก็เลยมาอัพราคาช่างไก่ช่างไก่ก็ปวดสมองอยู่ <laughs> เออ
จากที่ขายรถมันตัดชุดขายไม่กี่บาทอ่ะเดี๋ยวนี้มันเล่นเอาโอ้สามห้าหกพันแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า อ่าฮะ ช่างไก่จะร้องไห้แล้วนะ
เต็งเลย
<laughs> แต่ช่างไก่บอกว่าไม่เป็นไรทำเพื่อเกษตรกรนะครับ
โอเค
อืมนะ
เราพอพูดกันได้เนาะ
พอพูดกันได้
พูดได้
ท่านผู้ชมฮะเป็นอย่างไรบ้างครับถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับช่างไก่อธิบายนะครับอธิบายเลยราคานั้นราคานี้อุปกรณ์แบบนั้นอุปกรณ์ชิ้นนั้นชิ้นนั้นชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ลองไปจดแล้วก็ไปบวกเพิ่มเอานะครับเพราะว่าผมไม่ได้จด <laughs> แต่ผมบอกดูแล้วน่าจะสองหมื่นกว่า
น้ำมันน้ำมันเฟียงเฟียงโค้งยังไม่คิดเลยนะ
อืมอืม
น้ำมันเฟียงฮันอีกตอนนี้น่ะเก้าร้อยกับสองกะร้อนนะ
อืมน้ำมัน
น้ำมันไฮดรอลิกเฟียง
น้ำมันรุนเล็กนะ
อืม โอ้หลาย ตัดเกียงออกไปเลยบางทีก็สามหมื่น
คันนี้ครับคันนี้โด่งดังนะครับคันคันนี้เป็นคันคันคันแรก ของช่างไก่ที่ทำไม่ไม่ใช่คันแรกของช่างไก่ที่ทำนะครับคันนี้เป็นคันที่สอง
หลายคันแล้ว หลายคันแล้วมันมาเจรถไถ
อ่า แต่แต่แต่ไม่ใช่รถไถ
อืม
ถ้าแต่ถ้าพูดถึงรถไถในแบบนี้ครับมีอยู่คันนี้คือคันที่สองของช่างไก่
อืม
คันแรกนั้นทำให้กับลุงลุงเลิศไปเนาะ
อืม
ลุงเลิศ
เลย
หลังจากที่ทำให้ลุงเลิศเสร็จก็มาทำของตัวเอง
เอาก็มาเอาด้วยเนี่ย
เนี่ยครับคันนี้ช่างไก่บอกว่า ขายนะขาย
อืม
ไม่ใช่ไม่ขาย <laughs> เท่าไหร่นะช่างไก่ สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าไม่ได้เครื่องนะ
ไม่เกี่ยวเครื่องนะ
ไม่ได้เครื่องนะ
เออไม่เกี่ยว
อย่างท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ช่างไก่อธิบายไปแล้วบอกบอกว่า
เออ
เกือบสามหมื่น
ขายเฉพาะให้ทางลูกค้า
เกือบสามหมื่นนะครับเกือบสามหมื่นนี่
อยากได้เอาไป
ไม่รวมไม่รวมไม่นี่นั่นนี่นี่ไม่รวมโครงนะเกือบสามหมื่นนี่ไม่รวมโครงนะ
อืม คงไม่เกี่ยว
แต่ แต่ช่างไก่ยอมขาดทุน
เออ
ยกเครื่องออก ยกเฉพาะเครื่องออกนะครับคันนี้
ขาดทุน
ยกเฉพาะเครื่องออก
แค่ค่าไฟก็ยังไม่คืนแล้ว
อืม <laughs> คันนี้ยกเครื่องออกปุ๊บเอาไปเลยเท่าไหร่นะช่างไก่
อืม สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับ
เออ
เอ้ผม
เอาไหม
ผมว่าจะบอกผ่านสักสามหมื่นเจ็ดไหมนะ
ถ้าใครเอามาเลย เออไม่เอาก็มาเลย
<laughs> สามหมื่นห้าครับใครอยากได้มาเอาเลย
อืม
แต่ถ้าอยากเอ่อให้ทำสีใหม่เดี๋ยวทำให้ครับ
อืม
เพิ่มอีกสองร้อย <laughs> ค่าสีสองร้อยแต่
ไม่ดอก
ไม่ไม่เพิ่มนะครับเดี๋ยวทาสีให้ฟรีครับถ้าใครต้องการคันนี้นะครับมามาเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดครับเดี๋ยวส่งให้ฟรีนะครับแต่ว่าค่าขนส่ง ลูกค้าต้องออกเองนะครับเพราะว่า บอกราคาไปแล้วนะครับบอกรายละเอียดไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะครับช่างไก่ยอมขาดทุนคันนี้คันนี้ การทำงาน ทำแล้วนะครับถ้าใครอยากเห็นการทำงานของรถคันนี้นะครับกลับไปดูช่องเก่าของผมนะครับพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ ผมไปไลฟ์สดอยู่สองครั้งนะครับแล้วก็ตอนที่ไถนาอยู่กลางนานะครับไถกลับไปดูที่คลิปเก่าได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ถ้าใครต้องการนะครับก็ มาดู มาดูได้เลยนะครับถ้าใครมาไม่ถูกนะครับผมจะบอกนะครับท่านผู้ชม
ปักหมดไปแล้ว
ท่านคลิกเข้าไปที่ Google Map นะครับคลิกไปที่ Google Map แล้วพิมพ์คำว่าอู่ช่างไก่วังดินนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าช่างไก่วังดินแล้วก็ท่านขอเส้นทางมาได้เลยนะครับหน้าบ้านช่างไก่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ เมื่อก่อนนะครับ <laughs> เมื่อก่อนทางลูกรังแต่ตอนนี้ก็เป็นลาดยางแล้วแต่ตอนนี้ก็จะกลับเป็นทางลูกรังเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าทางลูกรังมันแตกแล้ว <laughs> ทางลูกรังมันแตกแล้วนี่ทางลูกรังครับหน้าบ้านเจริญครับเจริญถึงจะอยู่ในป่าในดอยแต่ก็เจริญนะครับ
เจริญเจริญ
นะครับ อ่าครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะกระจ่างนะครับเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับที่ช่างไก่มาอธิบายกับตัวเองเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมกับช่างไก่ต้อง ลำลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้ากับรถคันใหม่ที่จอดในด้านโน้นนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดิน
สวัสดีครับ
ต้องขอ จากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงนี้สวัสดีครับ